เอาใจสาย2ทีหน่อยสำหรับคนที่ชอบก้าน2ทีหรือว่าก้าน2จังหวะนะมาฟังคลิปนี้เลยสำหรับเวฟ125ทุกรุ่นนะเวฟ125ทุกรุ่นเลยเป็นข้อเหวี่ยงชัก7มิลนะชัก7มิลเป็นข้อสร้าง ก้านจะยาวพิเศษไม่เหมือนชาวบ้านนะ 34x เนี่ยครับปลายก้าน16มิลปลายก้าน16มิลเป็นสลักลูกปืนนะสำหรับวัยรุ่นที่ชอบแล้วก็ช่างดังๆที่ชอบ ก้าน2จังหวะตัวนี้ก็ก้านหนากว่าก้าน RXZ นะแต่ว่าไม่ใช่ก้าน RXZ ก็คือก้านตัวนี้จะมีความยาว110มิลสลักล่าง22ความหนาก้าน16ปลายก้าน16หนามากครับดูชัดๆเลยครับหนามากครับเนี่ยครับวันนี้ครอบโต105มิล ไม่ได้ทำ balance นะไม่ได้ทำ balance มาก็คือว่าอัดสำเร็จพร้อมลูกปืนรอบจัดพร้อมปืนรอบจัดรหัส P6 แล้วก็ให้เฟืองราวลิ้นแบบนี้ไปด้วยแล้วก็มีป้องกัน แขนข้อเหวี่ยงขาดแบบอย่างหนาเลยเนี่ยแขนขาด อย่างหนาเลยแล้วก็มีร่องริมแบบนี้ให้สำหรับทำ weight cut ถ้าใครอยากไปใส่คลัตช์โซนิกก็ไปกัดร่องริมเอานะ ก็ข้อตัวนี้ก็ ขายขาดเลยนะเป็นงานสร้างชัก7มิลนะมีเฉพาะชัก7ก้านยาว110มิล ถ้า ไปใส่125ก็น่าจะมีปลากินประมาณ17มิลประมาณ17มิล แล้วก็ เนี่ย ด้านข้างไม่ได้แปะมานะเพราะว่าภาระมันเยอะนะถ้าว่าแปะเยอะมันอาจจะ ทำให้ข้อเหวี่ยงเนี่ยสั่นได้นะเพราะว่าเรายังไม่ balance อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบสาย2ทีนะและอีกอย่างหนึ่งตัวนี้พิเศษกว่าข้อลงกลึงนะเนี่ย ดูสลักตันเหมือนกับสี่จังหวะนะก็คือน้ำมันเลี้ยงก้าน น้ำมันเลี้ยงก้านเหมือนเดิมนะแต่ มันจะใช้เป็นการก้านมันจะใช้แบบล้างหลังก้านมามันจะผ่ามานะก็คือว่าแนะนำให้ไปใส่ ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้แรงดันมันจะลดนะเพราะว่าเราใช้เป็นก้าน2ทีแต่ว่าเอาใจสำหรับคนที่ชอบ2ทีแล้วก็ ทำไม ถึง ใช้ก้านยาว110มิลถ้าเป็นก้าน RXZ เดิมอ่ะมันจะยาว105มิลใช่ไหมก็คือว่าความยาวมันไม่พอเขาเรียกว่าความยาวก้านเขาเรียกว่าค่าเดโชสมมติว่าเราตีปอกใช่ไหม ตีปอกสั้นอ่ะก็รู้อยู่ว่าตีปอกสั้นก้านสั้นชักยาวรถมันจะงัดพองัดรถมันปอกแตกปอกแตกนะนั่นแหละ ที่ทุกคนเป็นฝันร้ายของทุกคนนะไม่ว่า2วาล์วหรือว่า4วาล์วข้อตัวนี้แนะนำใส่สำหรับลูก6ขึ้นไปนะลูก6ขึ้นไปนะข้อตัวนี้ไม่แนะนำใช้รอบนะไม่แนะนำใช้รอบเครื่องเยอะเพราะว่า เนี่ยผมให้ดูจุดศูนย์ถ่วง มันจะหัวทิ่มหัวทิ่มก็คือทิ่มลงล่างแบบนี้แหละก็คือเหมือนกับข้อเดิมที่รถอ่ะคือสำหรับรถที่ว่าใช้ torque เยอะๆแล้วก็ไม่ใช่รอบแบบไม่ใช่รอบเยอะมากอ่ะแต่เน้น torque เยอะเนี่ยผมแนะนำ4วาล์วเนี่ยใส่เลยโคตรแรงนะโคตรแรงแล้วก็ก้านเนี่ยทนด้วยแล้วก็ปอกไม่งัดลูกไม่แตกนะลูกไม่เบรกนะสำคัญมากเลย ตัวนี้เอาไปเลยเอาบอกราคาเลยเอาไปเลย 3,500 บาทนะถูกกว่าหิ้วข้อไปให้ลงกลึงทำซะอีกนะไม่ต้องฟอกโทไม่ต้องยืด ไม่ต้องเปลี่ยนก้านไม่ต้องเอาอะไรไปให้ลงกลึงเลยนะก็คือทักมาหาผมได้เลยเนี่ย 3,500 นะพร้อมจบบอกวิธีการไล่การทำเทคนิคต่างๆนะ ชุดนี้เลยและมีก้านนะมีก้านนะขายแยกเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ด้านบนนะ ผมขึ้นไว้ด้านบนมันจะมีก้านมี3แบบก็คือเป็นก้านฟอสยาว110มิลแบบนี้แหละแต่เป็นก้าน4จังหวะนะก้านจะหนากว่าตัวนี้อีกแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งมันจะมี3แบบนะเอาไปเลือกใช้กันได้เลยก็คือก้านขายแยกอยู่ที่ราคา999 บาทนะ สนใจก็ ทักเฟซนะทักเฟซใหม่แคมซิ่ง พิมพ์ว่าใหม่เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งนะ ถ้าไม่แปลกไม่แตกต่างก็คือไม่ใช่ผมครับบางใหม่ชอบของแปลกว่าแล้วก็ไป